มาครับสัมภาษณ์อะไรกันวันนี้ มาผมรอวันนี้มานานมากไม่ได้สัมภาษณ์นี้นานแล้ว ครับ
ทำดีๆแล้วเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินเราก็ทำอย่างนี้แหละครับ
อ่า
เพื่อภาพ
เตรียมตัวยังไงคะเดี๋ยวจะเจอแฟนๆ
เตรียมตัวยังไง ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวแล้วเนี่ย PERSES ค่อนข้างที่จะถนัดนะครับ เราซ้อมกันหนักเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นเพลงใหม่ อุ้ยจำได้กันดีกว่าครับ ก็คงจะเป็นเพลงใหม่ที่จะเอาไปโชว์ด้วย ให้เป็นแฟนต่างประเทศอะไรนะครับ ชื่อ บอกไม่ได้ครับ โอ้ยเกือบแล้วเกือบหัวไวเลยครับ ก็เป็นเพลง mood summer summer ครับผม ได้ mood summer summer เพราะว่าเป็นช่วง
เมษาอะไรอย่างงี้
ไตรมาสที่สองอะไรเงี้ยใช่
ร้อน
มากก็ต้องคิดแล้วนะ
เออแต่ละหนึ่ง ครับ เออได้หมดแหละพี่เพราะว่าประเทศไทยมันร้อนตลอดอยู่แล้วไม่เป็นไรเรา summer ตลอด
เพราะว่า บริการพวกคุณก็ทำไว้ดีไง
ก็ค่อนข้างจะดี
เออ
ก็ดีเลยแหละครับ แต่ก็เพลงใหม่ก็จะเป็น mood อะไรใหม่ๆนะที่ PERSES ไม่เคยทำท่าเต้นก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเออ ก็ค่อนข้างจะฝึกกันสักพักเหมือนเพราะว่าตอนแรกเต้นๆไปก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับ
ไม่แต่เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าคือพอมันเป็น summer ไงคนก็คาดหวังนะว่าเออ summer จาก PERSES จะเป็นยังไงเพลงแนว summer
จะเป็นแนวไหน
เมื่อกี้ไม่ได้
ก็จริงๆเพลงมันก็จะเป็นเพลงแบบว่าสนุกสนุก ใช่
คาดหวังปะ
เป็นเพลงแบบสนุกสนุกเป็นแบบสไตล์แบบมีความแบบ อินเตอร์นิดนึง
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
a little bit ครับ มีความแบบหนุ่มสาวชาวเกาะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ก็คือโชว์ซิกแพคไปเลยทุกคนถอดเสื้อ
ก็มี
ไม่แบบ Singer Inferno
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่ใช่ Singer Inferno
ถ้าเป็นแนวนี้แล้วแบบอย่างที่เนนถ้าเป็นแนวนี้แล้วเราหนักใจไหมสำหรับเรา หนุ่มมัดนิ่ง
อาจจะเขินๆนิดนึงครับผมอาจจะแบบไม่กล้าเปิดเท่าไหร่ครับ
แต่คนคาดหวัง
เหรอ เหรอ ครับประมาณนี้เพลงใหม่มุดมุด
จะได้ฟังเมื่อไหร่ได้เห็นเป็น feel
ช่วงเดือนมีนาคมครับได้เป็น feel แบบไม่นาน อีกประมาณ
30 วัน
ไม่เกิน3อาทิตย์ก็เริ่มเสีย
แล้วลองบอกวันที่ลองแก้บอกวันที่มา
เดือนหนึ่งก็รู้แล้วครับ เนี่ยนับจากนี้ไปเดือนหนึ่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
7
7นี่แหละพอดีเดือนหนึ่ง เดี๋ยวรู้เลยครับ
หรอ
เพลงกันจริงปะเนี่ย
เอามาจากไหนอะ
เดือนที่8
ก็นับไปอีก นับไปอีกเดือนหนึ่งเพลงก็มาแล้ว
เออ
ใช่
ติดตามที่มีความ
อย่างเราการโชว์ เนี่ยเวทีอย่างเงี้ยมีความแบบคาดหวังของแฟนอย่างนี้เองที่เราจะต้องไปโกอินเตอร์ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราจะปลุกเวทีมันร้อนขึ้น
จะเอา signature อะไรไป สำหรับวงเรา
ยังไงปาล์ม signature เรา
signature
เราอะคืออะไร
ความตลกปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ายล่อขายล่อ
ข
ปีนี้เราก็จะมาแบบ mood เท่ๆนะครับ ก็มาแบบเท่ๆเลยทรงเท่ๆแล้วก็ set
พูดให้มันเท่ๆหน่อยมา
ครับ แล้วก็ setlist เพลงใหม่ก็มาแบบเท่ๆนะครับเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างนี้ รอดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง
ใช่ เอาไปได้ คือผมจะบอกเลยนะครับ ว่าที่เราไปเนี่ยแล้วโชว์พิเศษของที่เราเตรียมไปเนี่ยค่อนข้างจะดุเดือด เป็นเพลง ที่เราซื้อมาใหม่อะไรเงี้ย ลิขสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์มาใหม่
คือต้องบอกก่อนว่าทุกปีเราจะแบบว่ามีการซื้อเพลงของต่างชาติแบบซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างละสองเพลง
ใช่
ก็เรียกว่าเพลงของปีนี้ค่อนข้างดุเดือด
เวอร์อะ แล้วพอทุกคนได้ยินปุ๊บมันโอ๊ย ขี้หูระเบิดเลยพี่มันแบบว้าว
มองน้ำ
มันดีปะมันดีปะ
โคตรดี
อ๋อกำลังงงอยู่ว่าขี้หูระเบิดมันดีหรือเปล่า
คือมันกระหึ่มไง
อ๋อมันดีดี
ทุกคนชอบแน่ๆเพราะมันเป็นเพลงตำนานหมดเลย ครับ คำถามต่อไป
พี่ใหญ่อยากเติมอะไรไหมอยากเติมอะไรไหม ติงพูดไปเยอะมาก
ผมเชื่อว่าน้องๆของผมตอบได้ดีที่สุดครับ
ใน part เพลง
หยดฝนกินสนิม
ถูกแล้วนะวันนี้ถูกแล้วนะชื่อเรื่องถูกแล้วนะ
พูดผมก็เรียกผิดเหรอ หยดสนิมกินฝนเหรอ
สนิมกินฝน
หยดฝนกินสนิม
ครับผม
ยังไง
ยังไงนะฮะ
feedback
feedback เรา feedback เรา
อ๋อ
ไปในฐานะนักแสดง
อ๋อ ก็ มีไปแอบอ่าน feedback มาก็ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ feedback มาแล้วก็แบบตามอ่านแล้วก็ดีครับผม เป็นกำลังใจให้ที่ดีมากๆเลยครับผมก็จะพยายามต่อไปครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วย
เนี่ยแล้ว character เงี้ยเราไปเล่นหนังอ่ะโอ้โหร้องไห้ ดิ้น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 อ่ะโคตรดีเลยอ่ะ
พี่อิงฟ้าจริง
พี่อิงฟ้าวราหายชมเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเขาเนี่ยเขาเสียใจมากเขาวิ่งอ่ะ เขาลงไปนอนร้องไห้ที่พื้นอ่ะโคตรเก่งเลยพี่
อันนี้คือชมใช่ไหม
ทำได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ชมพี่เน
ชมผมเฮ้ยผมดูแล้วแบบไอ้นี่มันทำถึงว่ะเนาะ
คนพ่อดุหน้าเบี้ยวเลย
อันนี้แปลก
พี่จริงๆมีอะไรกับพี่เนคะเพราะว่าในโซเชียลคุณก็
เราจะบัฟตลอดนะเราจะ
มีอะไรกับเขาหรือเปล่า
ผมตกเป็นจำเลยสังคมอีกแล้ว พี่ผมไม่มีอะไรเพื่อนกันเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
พี่เนมีอะไรไหมคะเขา
จริงๆเขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นน้องที่ดีครับผมแต่ว่าเวลาเราแบบมาอยู่หน้ากล้องหรือว่าแบบต้องออกสังคมอะไรเงี้ยเขาจะแบบต้องสร้างเรื่องราวสร้าง story ให้มีอะไร
เออเราสร้าง conflict
ใช่
เราเป็นนักแสดงศิลปิน
เขาเป็นคนที่แบบ
perform
สมองเขาแบบไปไกลมากว่าแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าจะ
ตั๊กถอนหายใจเลยนะถอนหายใจเลยนะเมื่อกี้
พี่บอกโอ้ย ปกติครับ
ไม่แต่จริงเออผมก็ตีไม่ได้อยู่ตลอดอยู่แล้วใช่อยากให้เขาตื่นเพราะว่าบางทีแบบเครื่องเขาดับอะครับ
ต้องปลุกต้องปลุก
เนี่ยนั่งหลังเวทีอ่ะอยู่ข้างหน้าเวทีแบบพอเข้าหลังเวทีปุ๊บ
เขา save energy หรือเปล่าเขา save อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อยากปลุกพี่เขาครับ ไม่แต่เขาเอา energy มาใช้กับการทำงานหมดแล้วไง เราก็อยากเป็น energy เสริมชีวิตเขาอะไรเงี้ยเออแต่ต้องรับไงบังคับครับ
ชีเสิร์ฟแต่เขาไม่รับอย่างเงี้ย
แต่เราก็เป็น
ชีเสิร์ฟ
แต่เราก็เป็นพวก T-pop นะเราอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคนบ้างไม่เอาที่นี่เขาไปจอยบ้าง
เราเข้าแบบ
ไม่ผมคุยกับเขาแล้ว ผมมาจะเดินจูงมือเขาไปหาทุกคนเลย ให้เขาแบบติดตัวผมไปด้วยใช่ครับสองคนเลยครับเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆเต็มเลยน่ารักทั้งนั้นเลย
ครับดีครับ
มาง
ใครอีก
พี่ภูมิโชกุนเออร์วินอองลี
เออ
ฝ้าย
เออ
พอเพื่อนในวงไปเมาส์กับแกก็คงฉ่ำเหมือนกัน
เมาไปแล้วครับ
เออก็จริง
เมาอยู่แล้วใช่ครับแต่ว่าเราเมาในอะไรที่มันพูดได้ไงอะไรพูดไม่ได้เราก็ไม่เขาเหยียบให้สั้นเลยครับ
อะไรขอถามพี่จ๋านิดนึงเนาะเราจะมีเซอร์ไพรส์ในรายการอะไรนะ
ไม่พี่
เรา
ที่เขาลงอ่ะ
อ๋อ
เราจะเป็นอะไร
มันเป็นแบบว่าเป็นยังอยู่ในขั้นตอน demo อยู่นะแต่ว่าแบบเป็นการ test ก่อนว่ารายการแบบมันดูมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับก็พิธีกรหน้าใหม่อาจจะแบบเขินๆฝึกสอนนิดหน่อย
จะเป็นแนวไหนจะเป็นแนวไหนก็วันไหน
ก็จะเป็น feel แบบเหมือนขับรถคุยเล่นกับเพื่อนเวลาแบบด้วยความที่ปกติเราขับรถมาที่ตึกแกรมมี่อะไรเงี้ยก็จะแบบขับรถร้องเพลงคนเดียวมันเหงาๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการชวนเพื่อนขึ้นมานั่งคุยด้วยอะไรเงี้ย
นั่งรถหรูอะครับ
ป้ายแดงนะป้ายแดง
ป้ายแดงเลยอะไรนะ
ไม่ใช่รถจักร
อ้าวไม่ใช่
เอาแล้ว
รายการกดดันแล้วครับ
ให้ฝากนิดนึงค่ะเพลงใหม่ก็
ดี
ผมพูดเยอะแล้ว
โยนเลยครับ ก็เร็วๆนี้ก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ ก็เดือนมีนานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ บอกอะไรเยอะไม่ได้ครับตอนนี้เพราะพี่ทางค่ายจ้องมองอยู่ครับ บอกเยอะไม่ได้ แล้วก็ฝากผลงานของ PERSES ด้วยครับ แล้วก็
วาเลนไทน์นี้อยากให้ติดตาม เพราะว่าพี่เนแบบมีไปเล่นการแสดงมาแล้วเดี๋ยววาเลนไทน์นี้พวกเราห้าคน
ห้าคนเลย
การแสดง
อันเนี้ย
แล้ว
สัญญากับผมนะครับว่าถ้าดูสิ่งนี้แล้วอ่ะ
เหยียบไปให้แซ่บ
เหยียบไปให้แซดเลยนะครับ
เป็นโซเชียล
อย่าเอาไปเผยแพร่ที่ไหน
บอกเลย
เท่ากับ ครับเผยแพร่
กด report ก็ไม่ติดนะฮะ
มันดีแค่ไหนคะที่มันดีแค่ไหน
จริงๆมันเป็นหนึ่งใน EP ของรายการ Outer World ของพวกเราครับที่แบบว่าเราจะมีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ต่างๆไปเรื่อยๆแล้วเราไปฝึกเป็นบริการและไป
ฝึกหมา
ฝึกหมาแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในเพลงอย่าฝืนอย่าฝืนทำอะไรดีก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอดูนะครับ
แต่การที่จะออกเยอะอะ มันดูเขินๆยังไง
รอดูแล้วกัน
เอางี้ผมกลัวทุกคนอ่ะ ไม่จำภาพ PERSES แล้วถ้าจะดูอันนั้นละ
อ่ะจริงเหรอ
ถ้าดูอันนั้นปุ๊บภาพ PERSES จะหายไปเลย
แต่บอกได้แค่นี้เดี๋ยวไม่สนุก
บอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้ แต่สนุกมากแน่ๆวาเลนไทน์ครับ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
กุมภาเลยที่ไหนคะดูได้ทางไหน
ห้า
ไอ้อ่ะ
15ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจนะ
ช่วง
ช่วง
วาเลนไทน์
ช่วงวาเลนไทน์
เหมารวมเหมารวม
ครับ
ช่วงวาเลนไทน์
ครับ ดูได้ที่ G
Genius
Underscore Official ครับผม YouTube ครับ ก็ดูกันเยอะๆนะครับผม แชร์ได้เอาไปลง TikTok อะไรนะแอปเอิบอะไรต่างๆลงได้เลย
คือมันจะมีแบบ moment ที่แบบ
โอ้ตั้งแต่วิแรกที่เปิด EP มาคือ cap ได้เลย
เออเหรอ cap ไป
ทุกคน ผมพูดเลยนะทุกคนมีอะไรเป็นของตัวเอง
มีมไหนต้องมา
จริงครับ
มีมไหนต้องมา
ประมาณนี้พอแล้ว
พอ
เฮ้ยเราเก่งนะ
บอกเยอะไม่ได้บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุกบอกเยอะไม่ได้
เราก็ชอบตอบไงพี่โอเคแล้ว
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ